KONDOSAN.
เกรเทลชอบอ่านนิทานมาก วันหนึ่งระหว่างที่อ่านนิทานฮันเซลถามว่า กำลังอ่านอะไรเหรอเกรเทล
ฉันกำลังอ่านเรื่องราวของคุณขนมปังขิง เขาวิ่งเร็วมากและไม่มีใครจับเขาได้
ใช่ ฉันรู้จัก ฉันอ่านเรื่องนี้เหมือนกัน
ฉันอยากเจอเขาสักครั้งจังเลย
ไม่ได้ข่าวเหรอ คุณขนมปังขิงจะลงแข่งวิ่งฤดูใบไม้ผลิ
ฮะ
เกรเทลยินดีมากกับข่าวนี้
จริงเหรอ ไปร่วมแข่งกัน มันคงจะดีถ้าได้เจอแล้วก็วิ่งแข่งกับเขาด้วยนะ
เข้าท่า เราก็ควรออกกำลังกายบ้าง แม่มดชั่วร้ายประจำบึงก็รู้เรื่อง ที่คุณขนมปังขิงกำลังจะเข้าร่วมการแข่งขัน
คงจะดีมากเลยถ้าได้กินขนมปังขิงตอนจิบชา5 โมงเย็นนะ <laughs>
ฮันเซลและเกรเทลไปที่เมืองเพื่อเข้าร่วมและดูการแข่งขัน และพบกับคุณขนมปังขิง
ฉันดีใจมากที่คุณอยู่นี่ ฉันรักเรื่องของคุณมากเลย
คุณขนมปังขิงแนะนำให้ญาติของเขาได้รู้จัก
ยินดีที่ได้พบนะ นี่คือสาวคุกกี้อัลมอนด์และนี่ก็คือหนุ่มคุกกี้ช็อกโกแลตนะ พี่ชายและก็น้องสาวของฉันจะร่วมการแข่งด้วยอ่ะ
เยี่ยมเลย ฉันเกรเทล นี่คือพี่ชายฉันฮันเซล
อืม
เรายินดีที่ได้พบคุณ
ฮะ
แน่นอนแม่มดแห่งบึงก็อยู่ที่นั่นด้วย
งั้นมนุษย์ขนมปังขิงก็พาพี่น้องมาด้วย ดีจังเลย ฉันจะได้กินคุกกี้เพิ่มล่ะ
และการแข่งก็เริ่มขึ้น มนุษย์ขนมปังขิงตะโกนขึ้นขณะวิ่ง
ฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง ไม่มีใครชนะฉันได้แน่นอน ไปละ
พี่น้องของเขาก็วิ่งเร็วเช่นกัน ฮันเซลและเกรเทลถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พวกเขาวิ่งเร็วมาก วิ่งให้ทันยากจังเลย
ไม่นะพี่ชาย ยังดีที่ได้แข่งขันกับพวกเขาต่างหาก
ขณะเดียวกันแม่มดแห่งบึงก็ซ่อนตัวและรออยู่
มาสิ เจ้าคุกกี้น้อยเอ๋ย
แต่การโจมตีครั้งแรกพลาด
บ้าเอ้ยมันนี่อย่าหนี ฉันจะพลาดอีก2 ตัวไม่ได้
แม่มดจะจับเธอหนีวิ่งเร็วเร็ว
กระโดด โอเค เธออยู่ในมือฉันแล้ว
โอ้ไม่นะเธอจับพวกเขาไปแล้วอ่ะ
ฉันจะจับเธอด้วยมนุษย์ขนมปังขิง ฉันจะกินเธอทั้งหมด
ฮันเซลและเกรเทลวิ่งมาจากข้างหลังและเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่อยู่เบื้องหน้า
อ๋อแม่มดนี่นาเธอจับพี่น้องมนุษย์ขนมปังขิงไปช่วยเขากัน
เมื่อแม่มดรู้ตัวว่าฮันเซลและเกรเทลวิ่งมาที่เธอ เธอก็หยุดตามจับมนุษย์ขนมปังขิง
นี่คงจะพอสำหรับชาตอน5 โมงฉันต้องหนีไปก่อนที่จะโดนสองคนนั้นจับได้
มนุษย์ขนมปังขิงเสียใจมาก
โอ้แม่มดนั่นแม่มดจะกินพี่น้องฉันถ้าฉันไม่ไปช่วยพวกเขาอะทำไงดี
ฮันเซลและเกรเทลเสียใจกับมนุษย์ขนมปังขิงด้วย พวกเขาจึงตัดสินใจจะช่วย อย่าห่วงเลยมนุษย์ขนมปังขิงเราจะช่วยพวกเขา แต่ก่อนอื่นพวกเขาต้องรู้เรื่องของแม่มดให้มากขึ้นและที่อยู่ของเธอ
ฉันไม่เคยเห็นแม่มดคนนี้มาก่อนเธอมาจากไหนนะ
นกฮูกที่เกาะบนกิ่งไม้บอกเด็กๆว่าเธอเป็นแม่มดแห่งบึงและอยู่ที่นั่น งั้นแม่มดก็อยู่ในบึงนะสิ
รีบไปเธอไปช่วยพี่น้องคุกกี้จากแม่มดแห่งบึงกัน
ฮันเซลและเกรเทลออกเดินทางพร้อมกับมนุษย์ขนมปังขิงเพื่อไปที่บึงที่แม่มดแห่งบึงอยู่ ในที่สุดหลังจากเดินกันมานานเขาก็มาถึงบึงใหญ่ บ้านไม้เลื้อยนั้นน่าจะเป็นของเธอนะ มนุษย์ขนมปังขิงกังวลว่าเขาจะไม่เหลือเวลาแล้ว
เราต้องช่วยเขานะก่อนเธอจะดื่มชาตอน5 โมงอ่ะ
ในบ้านแม่มดกำลังยุ่งกับการเตรียมน้ำชา
<laughs> อีกเดี๋ยวฉันจะกินพวกเธอเข้าไป
พวกเด็กๆพยายามจะหาทางออกเพื่อช่วยพี่น้องของมนุษย์ขนมปังขิง
จะช่วยพวกเขายังไงดี
แล้วอยู่ๆฮันเซลก็คิดบางอย่างได้แผนเป็นงี้นะมนุษย์ขนมปังขิงคุณดึงความสนใจของแม่มดตอนเธอออกมาจับคุณแล้วเราก็จะเขาอธิบายแผนของเขาให้เกรเทลและมนุษย์ขนมปังขิงฟัง ตามนี้นะเข้าใจกันหรือเปล่า
ได้ตกลงเราเข้าใจแล้ว
ได้ตกลงเราเข้าใจแล้ว
ในขณะเดียวกันแม่มดก็พร้อมที่จะดื่มน้ำชาของเธอแล้ว
มานี่คุกกี้อัลมอนด์ขอชิมเธอก่อนนะจ๊ะ
ไม่นะเธอจะกินน้องสาวของฉันแล้วอ่ะ
ดึงความสนใจเธอเร็วเข้าเร็ว
ได้ เฮ้ยแม่มดฉันอยู่นี่นี่ปล่อยพี่น้องของฉันเดี๋ยวนี้นะนี่แน่
เสียงตะโกนอะไรใครตะโกนกัน
เฮ้ยนี่จะบอกให้นะปล่อยพวกเขาไม่งั้นฉันจะจัดการเธอคอยดู
เธอเองเหรอดีฉันจะได้กินคุกกี้อีกอะ <laughs>
เร็วเข้าฮันเซลมัดเธอไว้
นี่ อ๋อ
ไม่นะฮันเซล
ช่วยด้วย โอ้ย
เธออยากจะมัดฉันเหรอจ๊ะฮะ บึงแห่งนี้กำลังรอจะกลืนกินเธอเลย
ไม่ได้โปรดอย่า
แม่มดชั่วร้ายลืมบางคนไปอย่างสนิทใจ มนุษย์ขนมปังขิง
เอาไว้ ช่วยด้วย ช่วยฉันที
เร็วไปช่วยฮันเซลเร็ว
โอเคไปช่วยพี่น้องคุกกี้กันไป
ฮะ ช่วยได้แล้ว <laughs> ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้ว
ยิปปี้
<laughs> ยิปปี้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 
เราได้เป็นอิสระแล้ว
ฉันคงช่วยพวกเขาไม่ได้แน่ถ้าพวกเธอไม่ช่วยฉันนะขอบคุณมากๆ
พาฉันออกไปจากที่นี่ช่วยด้วย
ให้มันเป็นบทเรียนก็แล้วกันหวังว่าคุณจะไม่ใจร้ายอีกนะ
และพวกเขาก็กลับบ้านอย่างมีความสุข หลังจากที่ฮันเซลและเกรเทลกำจัดแม่มดได้พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกับพ่ออย่างมีความสุข แต่พวกเขายังคงสงสัยเกี่ยวกับที่อยู่ของเธอ พวกเขามักจะพูดถึงเรื่องนี้เมื่อเข้านอนในตอนกลางคืน
เธอกำลังคิดอะไรอยู่ฮันเซลเรื่องเดิมอีกแล้วเหรอ
ใช่สมบัติแม่มดหลอกหลอนฉัน ฉันสงสัยว่าเธอเอาทองมาจากไหน
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนั่นแหละ
บางทีน่าจะพอมีวิธีอยู่
อย่างนั้นเหรออะไรล่ะ
ต้องไปที่บ้านแม่มดแล้วหาเบาะแสไงล่ะ
ฮะ ฉันไม่อยากไปบ้านนั้นอีกแล้วนะ
เราต้องหาที่มาของสมบัติของเธอให้ได้ เมื่อเด็กๆมาถึงที่บ้านหลังนั้น มันก็ดูไม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น
บ้านขนมปังขิงที่ทำมาจากขนมเค้กไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงน่ากลัวแบบนี้ล่ะ
มันเป็นคาถาที่เธอร่ายไว้หลอกเด็ก เมื่อแม่มดหายไปเวทมนต์ก็สิ้นสุด ฮันเซลและเกรเทลเข้าไปข้างใน พวกเขามองไปรอบๆเพื่อหาที่ตั้งทองของแม่มด
ฮะฉันพบบางอย่าง
มันเป็นแผนที่ และมันมีข้อความด้านล่าง
เอลฟ์อาศัยอยู่ใต้เส้นสายรุ้งที่มีหม้ออัญมณีเต็มใบ ว้าว เอลฟ์คือใครเหรอ ประเทศนี้อยู่ที่ไหนอะ
มีการทำเครื่องหมายบนแผนที่มันต้องอยู่ตรงนั้น
ฮะมีคนมาเคาะประตู
พวกนายเป็นใคร
ฮะ
เฮ้ยอย่าหนีนะ
ฉันว่าพวกเขาคงกลัวเรา
สงสัยจังว่ามีอะไร อ๋อทองเต็มถุงเลย เขาต้องเป็นพวกเอฟที่เขียนแผนที่ไว้
แล้วเราจะทำยังไงดี
ไปประเทศที่ถูกทำเครื่องหมายบนแผนที่ฉันว่าคำตอบต้องอยู่ที่นั่น
ฮะ ป่าตอนกลางคืนน่ากลัวจะตายไปฉันว่าเราไม่น่ามาเลย
เราหันหลังกลับไม่ได้แล้วเราจะกลับออกไปในตอนเช้า
ฮะฉันได้ยินเสียงอาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้
พวกเด็กๆเริ่มกลัว เขามองไปรอบๆแต่ก็มองไม่เห็นอะไรเลย อย่ากลัวไปเลยอาจจะเป็นแค่กระรอกก็ได้ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นพวกเขาก็ออกเดินทาง
ฮันเซลดูตรงนั้นสิช่างสวยงามเหลือเกิน
ว้าว มันคือรุ้งที่บอกไว้ในแผนที่ ดินแดนแห่งเอลฟ์ต้องอยู่ที่นั่น เมื่อพวกเขาเดินมาถึงถนนอีกครั้ง
ไม่นะเราติดกับ
พวกนี้เป็นเอลฟ์ที่วิ่งหนีเรานี่นาปล่อยเราเถอะนะ
ฉันกลัวจังเราจะทำยังไงกันดี
พวกเอลฟ์พาเขาตรงไปยังหมู่บ้านของตัวเอง เมื่อฮันเซลกับเกรเทลเห็นสะพานสีทอง พวกเขาก็แปลกใจมาก ว้าว ดูบ้านพวกนี้สิ ทำมาจากทองทั้งหมดเลย
เขาจะทำอะไรเราเหรอ
ฮะ ในที่สุดพวกเขาก็ถูกพามาหาเอลฟ์แสนสวยที่สวมมงกุฎบนศีรษะ
ฉันคือราชินีแห่งประเทศสายรุ้ง การเข้าประเทศของเราถือเป็นความผิดร้ายแรง เธอจะต้องขึ้นศาลพรุ่งนี้
โอ้ ในเวลาเย็นพวกเด็กๆนั่งอยู่ในกรงขัง ครุ่นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
เราจะหนีออกไปได้ยังไง
ไม่ต้องห่วงเกรเทล ราชินีดูไม่เหมือนคนไม่ดี เมื่อเราอธิบายเธอก็จะเข้าใจ ในวันรุ่งขึ้นพวกเด็กๆถูกพาตัวไปที่หน้าราชินีและต้องไปขึ้นศาล
พวกเธอมาที่นี่เพื่อขโมยทองของเรางั้นเหรอ
ไม่ เราไม่ได้มาเพื่อขโมยทองของท่าน เราแค่
แล้วมาทำไมกัน เพื่อลักพาตัวเด็กของเราเหรอ
โอ้
แล้วเราจะลักพาตัวทำไมอ่ะ
เพื่อพาเด็กไปหาแม่มดน่ะสิ เธอมีแผนที่มีความผิด
แต่ท่านไม่เข้าใจ เรา
เงียบ อย่าปฏิเสธ ฉันตัดสินให้ เธอไปร่อนแป้งในโรงโม่หินตลอดชีวิต
เราไม่ผิดนะ ได้โปรด
พวกเขาดูไม่เหมือนเด็กร้ายกาจราชินีเราควรฟังพวกเขาหน่อย
จงบอกเรา ทำไมถึงมีแผนที่ของแม่มด
ฮันเซลและเกรเทลอธิบายทุกอย่างให้ราชินีฟังในสิ่งที่เกิดขึ้นและเหตุผลที่มาที่เมืองเอลฟ์
งั้นแม่มดก็ขังเขาไว้ในบ้านเธอ แต่เธอหนีออกมา
จากนั้นเราก็พบแผนที่ในบ้านเธอน่ะ
และเด็กขี้สงสัยก็มาไกลถึงนี่
ฮะ
ราชินีเชื่อเรื่องที่เด็กๆเล่าและรู้ว่าพวกเขาบริสุทธิ์เธอบอกพวกเขาว่าทำไมแม่มดถึงมีทอง
ถ้าเราไม่ส่งทองให้เธอ เธอจะเอาเด็กของเราไป เธอรวบรวมทองมากมายจากเราจนร่ำรวย
คุณถึงทิ้งทองที่หน้าบ้านเธอเพราะเรื่องนี้
คุณไม่ต้องส่งทองไปอีกแล้ว เด็กๆของคุณปลอดภัย
ปลอดภัยเหรอ ทำไมล่ะ
เพราะว่าเธอหายไปแล้วเธอทำร้ายใครไม่ได้อีกแล้ว
เย้
ราชินีและเหล่าเอลฟ์ยินดีมากเมื่อได้ยินข่าวนี้
เย้ โอ้โห
เรากำจัดแม่มดได้แล้ว เย้
เย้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 
เย้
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 เย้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 
เย้
เย้
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เด็กๆต้องกลับบ้าน
เราเป็นหนี้เธอ รับทองนี่ไปแทนของขวัญเถอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ลาก่อน
ลาก่อน
พวกเขากลับบ้านยังมีความสุข เพราะพวกเขามีเพื่อนใหม่แล้ว